สวัสดีครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูเรื่องที่ไม่ควรทำกับชูการ์ไกลเดอร์นะครับผมแต่ก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอความกรุณานิดนึงนะครับเพราะว่าช่องเราก็ใกล้จะครบหนึ่งร้อย sub แล้วนะครับ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับสิ่งที่ห้ามทำกับชูการ์ก็คือห้ามให้อาหารที่มีคาเฟอีน อาหารที่มีคาเฟอีนนะครับก็จะมีอย่างเช่นกาแฟช็อกโกแลตนะครับหรือว่าจะเป็นน้ำซ่าๆน้ำอัดลมนะครับสำหรับบ้านไหนที่คิดว่า น้องกินแล้วก็อาจจะ ทำให้น้องแบบหวานๆอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่บ้านนั้นที่กำลังใช้วิธีนี้อยู่หยุดเลยนะครับเพราะว่าหารู้ไหมว่าของพวกนั้นนะครับจะทำให้น้องในหัวใจวายได้นะครับเพราะฉะนั้นบ้านไหนที่กำลังใช้วิธีนี้อยู่นะครับหยุดเลยนะครับผม ต่อมานะครับผม ขนมสิบบาทหรือยี่สิบบาทตามเซเว่นนะครับก็ไม่ควรให้น้องรับประทานเข้าไปเหมือนกันนะครับเพราะอาจจะทำให้น้องเนี่ยไตวายได้นะครับ ต่อมานะครับไม่ควรให้ทานโปรตีนมากเกินไป เวลาเราให้อาหารชูก้าเนี่ยเราก็ควรจะแบ่งว่าวันนี้เราจะให้น้องทานอะไรพรุ่งนี้จะให้น้องทานอะไรเพราะว่าเวลาน้องทานโปรตีนมากเกินไปจะทำให้น้องเนี่ยเป็นโรคตาขาวหรือไวท์อายได้นะครับสำหรับบ้านไหนที่คิดว่า ตาน้องขาวดูสวยงามนะครับแต่หารู้ไหมว่า ความสวยงามนั้นแฝงมาด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพราะฉะนั้นบ้านไหนที่เห็นน้องเริ่มตาขาวนะครับควรพาไปส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับผมไม่ควรปล่อยเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับผม อากาศกับชูก้าไกลเดอร์ อย่างที่รู้กันนะครับว่าชูก้าไกลเดอร์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยชอบอากาศหนาวสักเท่าไหร่นะครับเวลาหน้าหนาวมาเนี่ยเขาก็จะจำศีลนะครับไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่แต่เขาก็ยังเล่นนะครับแต่แค่เล่นน้อยลงนิดนึงนะครับ เราควรรู้นะครับว่าเราควรเปิดแอร์เท่าไหร่ต่อชูก้าสำหรับบ้านไหนที่ แอร์สำหรับบ้านไหนที่เลี้ยงชูก้านะครับผม เราควรเปิดแอร์นะครับที่มีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับไม่ควรเปิดให้ต่ำกว่านี้นะครับถ้าหากเราเปิดให้ต่ำกว่านี้เนี่ยอาจจะทำให้น้องเนี่ยปอดบวมได้นะครับเพราะฉะนั้น บ้านไหนที่กำลังใช้วิธีนี้อยู่นะครับหยุดเลยนะครับผม ต่อมานะครับควรให้ทานนมบ่อยๆสำหรับบ้านไหนนะครับที่ไม่ค่อยให้ทานนมเนี่ยต้องจำเอาไว้เลยนะครับว่า เวลาน้องทานนมเนี่ย ส่วนของแคลเซียมนะครับมันจะช่วยบำรุงกระดูกขาหลังนะครับเพราะเนื่องจากขาหลังของน้องเนี่ยต้องใช้กระโดดจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในขาหลังของน้องจะต้องใช้กำลังหรือแรงมหาศาลเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องให้น้องเนี่ยทานนมเยอะๆนะครับจะได้มีแรงในการกระโดดจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนั่นเองนะครับ และเรื่องสุดท้าย นั่นก็คือไม่ควรปล่อยให้เล่นตามลำพัง ถ้าเราปล่อยให้ชูการ์ไกลเดอร์เล่นตามลำพังเนี่ยก็อาจจะทำให้ชูการ์ไกลเดอร์ของเราเนี่ยหลุดได้นะครับ เพราะฉะนั้นบ้านไหนที่กำลังใช้วิธีนี้อยู่นะครับ หยุดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาน้องเล่นเนี่ยเราก็ควรดูนะครับว่า น้องกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ก็รู้กันเลยนะว่าชูก้าเป็นสัตว์ที่ชอบแทะชอบปีนชอบเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาน้องเล่นเนี่ยเราก็ควรเอาใจใส่ตลอดเวลานะครับ ต่อมานะครับ ไม่ควรใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยเป่าใส่ชูก้าโดยตรงนะครับ สำหรับบ้านไหนนะครับที่คิดว่าสมมติเราอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วนะครับ เราขี้เกียจรอนะครับ เราก็เลยเป่าไดร์เป่าผมใส่ชูก้าเลยนะครับ แต่หารู้ไหมนะครับว่าความรวดเร็วนั้นอาจจะทำให้น้องเนี่ยหูหลุดหรือหูไหม้ได้เลยนะครับ เพราะว่าไดร์เป่าผมเนี่ย มันมีลมที่ค่อนข้างแรงนะครับ ซึ่งลมที่ค่อนข้างแรงเนี่ยก็จะทำให้เจ้าชูก้าไกลเดอร์เนี่ยอาจจะหูหลุดหรือหูไหม้ได้เลยนะครับ เพราะว่า เจ้าไดร์เป่าผมเนี่ยมีลมแรงไม่พอนะครับ ยังมีความร้อนอีก เพราะฉะนั้นหยุดเลยนะครับสำหรับบ้านไหนที่กำลังใช้วิธีนี้อยู่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หากใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่งต่อให้เพื่อนๆที่กำลังเลี้ยงชูก้าไกลเดอร์แล้วก็เป็นมือใหม่อยู่ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ใช่มือใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เลี้ยงมาใกล้จะครบหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็ถ้าหากอยากดูความน่ารักน่ารักของน้องนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาดูได้ที่ช่อง ChonmaphoM ได้เลยนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่องเราก็มียอด sub ที่ใกล้จะครบหนึ่งร้อยคนแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับให้ถึงหนึ่งร้อยคน แล้วก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มียอดไลค์หรือยอดวิวดีๆนะครับ คลิปหน้าผมอาจจะมาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับชูก้าไกลเดอร์อีกเยอะๆเลยนะครับผมก็ ฝากกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรกันแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ